มหาวัน จังหวัดลำพูน ในความครอบครองของอาจารย์สุรพล ที่ครอบครองมา ห้าสิบ ปีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาส่องดูเนื้อกันนะครับว่าพระรอดชุดนี้มีเนื้อเป็นยังไง ก่อนที่จะเพื่อเป็นการศึกษา ใครจะชอบพระชุดนี้นะครับ ติดต่อไปที่เฟซอาจารย์สุรพลสารไม้สักนะครับ แล้วคุยเฟซคุยไลน์กันเองนะครับ แต่ถ้าให้เบอร์โทรศัพท์แบบนี้ทางช่องไม่ให้นะครับ ในวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด มีนาคมนะครับ อาจารย์สุรพลก็จะนำพระชุดนี้ ว่ากันว่าน่าจะจับเป็นรางวัลพิเศษให้กับคนที่เข้าไปร่วมงานนะครับ เดี๋ยวเราจะมาฟังเงื่อนไขกันนะครับ พระของอาจารย์สุรพลนะครับ เก็บมาตั้งแต่ผมยังไม่เกิดนะครับ และเซียนหลายคนก็ยังไม่เกิดเหมือนกันนะครับ ใครว่าเก๊แท้นะครับ วันก่อนนี้ ผมให้เซียนพระคนหนึ่งเขาบอกเลยว่าทำอย่างนี้ได้ เดี๋ยวจะซื้อทั้งหมด เดี๋ยวจะมาคุยกับอาจารย์สุรพลนะครับคือผมมาขอเขาทำคลิปตามที่บ้านเขา เขาไม่ได้ศูนย์ ไม่ใช่ศูนย์ตรวจสอบพระ จะมีขึ้นภาพเล็กภาพใหญ่ให้ดู ไม่ต้อง ไม่ทำ ไม่ ไม่ทำให้นะครับ บอกตรงๆเลย อาจารย์จะจัดงานประกวดพระวันที่
สิบเจ็ดมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ห้องสแตมป์ทองที่เดิม
ที่เดิม ที่ทำไมทำไม่ไม่เปลี่ยนใจแล้วเหรอ
ก็
ก่อนจะมาถึงห้องสแตมป์ทองไปที่ไหนมาบ้างอาจารย์
ไปรัตนโกสินทร์มา
ครับ
แล้วก็ไปห้องสแตมป์ทองเลย
สองแสนทองเลย ก่อนที่จอดรถกว้างขวาง สะดวกสบาย สถานที่กำลังดี
เพราะว่าจริงๆอ่ะก็อยากจะจัดรัตนโกสินทร์
ครับ
แต่ที่จอดรถไม่มี ที่จอดรถน้อยมาก
ไม่พอครับน้อย
คนมาถึง โอ้โห ต้องไปจอดเสาชิงช้านู่น
อ่า แล้วต่อรถมาอีกทีหนึ่ง
ใช่ ก็เลยมีความคิดเปลี่ยนเลยว่า ไปหาสถานที่กว้างกว่าสิ
ครับ
มี เอฟ ซี บางคนบอก เอาเมืองทองเลย <laughs> ใครจะไปเอาเมืองทอง
มันค่าจอดรถ ค่าเช่าวันละล้าน
เรียกว่าละล้าน
ฮะ
สิบ สิบ เอ่อ เท่าไหร่นะ เจ็ดวัน
สิบวันสิบวัน
เจ็ดวัน สิบหกล้านอ่ะ
อ่า
เออ
ผมไปจัดงานให้เขาอ่ะ
<laughs> นี่นะครับ แล้วแต่ใครจะสะดวกครับ ค่า อาจารย์ค่าใช้จ่ายในการจัดงานเยอะพอเยอะมาก
เยอะกับของผมเยอะนะ แต่ของคนอื่นไม่รู้นะแต่ของผมเยอะ
ครับ
เพราะว่าอย่างค่ากรรมการผมจ่ายคนละห้าพัน
อ่า
ผู้ที่มาช่วยงานก็ห้าพันบ้าง
ครับ
สามพันบ้าง
ตามสัดส่วนลดหลั่นกันไป
ตามสัดส่วนกันไป
ครับ
แต่ได้ทุกคนไม่มีชักดาบ ไม่มีฟรี เพราะว่า
ไม่มีว่าคนมาส่งพระน้อย ก็จ่ายน้อย
ไม่ใช่
ไม่ คือเป็นมาตรฐานของอาจารย์เลย
เป็นมาตรฐานของผม
ครับ
แค่ห้าพันกรรมการได้ห้า ห้าพันหมดทุกคน
ครับ อาจารย์ครับ
ห้าพันสิบแปดคนท่านว่าเท่าไหร่แล้ววะ
เกือบสองแสนเกือบแสนแล้ว
เนี่ย แล้วคนช่วยอีกอ่ะคนละห้าร้อย
ผู้ช่วย
แล้วผู้ช่วยคนละห้าร้อย
ครับ
แล้วเป็นเท่าไหร่ละ
ครับ อาจารย์ครับตอนนี้งานที่แล้วนี่รับรับใบประกาศได้ยัง
ยังยังไม่เสร็จเลย
ประมาณประมาณมกรา
ประมาณมกราต้นๆน่ะ
ครับผมก็จะส่งให้นะครับ ส่วนใหญ่ส่งให้หรือไง
ครับเพราะ เพราะมันจะต้องมา
ส่งให้ส่ง
มา มาเซ็น
ครับ
ผมต้องมาเซ็นแล้วก็มาเคลือบอีกเคลือบไฟให้เคลือบพลาสติกอ่ะ
ครับ
แต่ที่อื่นก็ไม่เคลือบให้หรอกเพราะว่าเออ
ครับ ให้ไปเคลือบเอาเอง
ทำไปเคลือบเอง
ครับ
แต่เดี๋ยวผมซื้อเครื่องเคลือบมาเคลือบให้เสร็จเรียบร้อย
อาจารย์ครับ พระชุดเนี้ย พระรอดกรุมหาวันเนี่ย เก็บได้ตอนเก็บตอนไหน
ตอนอายุตอนนั้น เอ่อยี่สิบกว่านิดหน่อยเอง
ยี่สิบกว่าๆนิดหน่อยเอง คนเขาไม่เก็บหรือมันมันเยอะตอนนั้น
เยอะเยอะแล้วก็ไม่มีใครสนใจ
พระเยอะ มาก
เยอะแล้วก็คน ไม่มีใครสนใจเท่าไหร่หรอก
ครับ
เพราะคนเหนือ ก็เห็นเขาก็ เมื่อก่อนนี้มีราคาที่ไหนแล้ว
องค์เท่าไหร่หรือเขาเขาเป็นกระป๋องกระป๋อง
ไม่อะคือเหมา ขึ้นมาว่ากันเป็น เป็นถุงๆเลย
ชำนาญเหรอเป็นถุงถุง อาจารย์ซื้อนี่มาถึงหมื่นนะหรือแสนแสนไหม
โอ้ยหมดหลายตังค์
ครับ
เตรียมเงินไป ไปซื้อฝิ่น เท่าไหร่วะ ห้าแสนกว่าเป็นผ้ากำหมด
อ๋อ เทียมเงิน ไปซื้อฝิ่น แต่ได้พระมา
ได้เป็นภาพ
ครับ
มันไม่ใช่ได้อย่างเดียวนะได้อย่างอื่นด้วยนะ
ได้อย่างอื่นด้วย
ได้มีผ้าพวกผ้าเหนือพวกนี้
ครับ
มีมัน ไม่ใช่ได้ซุ้มกออย่างเดียวนะได้พระเปิม พระเลี่ยมพระลือพระล่ม
ได้มาหมด
ได้มาเจอหมด พระคง
ครับ
พระคงฤาษีอะไรพวกเนี้ย
ตอนตอนตอนที่อาจารย์ขึ้นไปซื้อนี่มีคนไป ไปแบ่งซื้อกันเยอะไหมไปไปแย่งซื้อกันเยอะไหม ไม่มี
แทบจะไม่มีเลยเพราะว่า
ครับ
เมื่อก่อนนี้ การซื้อขายผ้ามัน เขาเรียกอะไร
คนที่อยู่ใน
บางคนบางคน ยังไม่อยากเอาผ้าเข้าบ้านเลย
ครับ
เพราะก็ถือว่า
ครับ
ของวัด
ครับ
ใช่ไหมแต่เราไม่ได้สนใจ
ครับ
เราเข้ากรุงเทพ
ครับ ตอนนั้นในตลาดเขาขายองค์เท่าไหร่อาจารย์
ไม่รู้เลย
ไม่ถึงพัน
ไม่รู้จำไม่ได้แล้วโอ้มันตั้งหลายสิบปี
ครับ
ท่านมาถามผมตอนนี้ใครจะลืมใครจะจำ
แปดสิบเอ็ด อาจารย์เท่าไหร่นะ ปีหน้าเจ็ดสิบเก้า
โอ้ยแปดสิบกว่าแล้ว
ปีหน้าแปดสิบกว่าแล้ว
ครับ
เดี๋ยวเราจะมาดูเนื้อกันนะครับว่า อาจารย์ของอาจารย์นี่กรีดกระจกได้ไหม
น่าจะได้
เขาว่าพระรอดต้องกรีดกระจกได้
ครับ
นี่นะครับมีมีกี่พิมพ์ครับอาจารย์ในนี้
ในนี้รู้สึกจะมีอยู่พิมพ์เดียวเนาะ
ครับผม
แล้วมีพิมพ์พิมพ์ใหญ่แต่พิมพ์ใหญ่ไม่ได้มา
ครับผมเดี๋ยวเราจะให้อาจารย์ขึ้นกล้องส่องให้ดูนะครับส่วนพิมพ์นะครับเนื่องจากที่พระอาจารย์เนี่ย ไม่มีไม่ได้มีเทคนิคอะไรมากมายและอาจารย์ก็ป่าไอ้ปูนนี้แล้ว ก็เอาที่เอาดูกล้อง ดูดูดูเนื้อผ่านกล้องให้ชัดเจนอาจารย์ มันมีเซียนเคยถามว่าส่องหาอะไรหรือไม่ต้องหาเลย
ก็เข้าส่อง ดูว่ามีมวลสารอะไรมั่งพระสมัยโน้น
ครับ
มีอะไรเป็นส่วนผสม
ครับ
นะแต่ว่าไอ้บางคนรู้รู้มากกว่านั้นอีกคือรู้เกิน
ครับ
รู้กระทั่งว่าใช้โน่นใช้นี่ใช้โน่นใช้โน่น
ครับ
ใช้เอ่อ สารพัด เพื่อที่จะ ยกตัวเอง เป็นเซียนใหญ่
ครับ
แต่ผมไม่กล้ายกตัวเองนะเพราะมัน
ครับ อาจารย์คืออาจารย์
ครับ มัน
อาจารย์พอพอเดี๋ยวเราจะให้อาจารย์ส่องให้ดูนะครับว่าในในนี้มีอะไรบ้างนะครับ
อาย อาย เนี่ยในเนี้ยมันมันจะมีแร่เหล็กไหล
ติดวิดีโอ
มีแร่เหล็กแล้วก็มี เอ่อ เนี่ยส่วนผสมของผง
ครับ
โบราณ
ครับ
เนี่ย อันเนี้ยเป็น เป็นแร่เหล็กที่อยู่อยู่ในกุ เนี่ยเป็นแร่เหล็กที่อยู่ในกุนะ
ครับ อาจารย์อันนี้แม่เหล็กดูดติดไหม
ติดติด
น่าจะติดอยู่
ติดติดนี่นี่ติด
ครับ
ตรงนี้ติด
อาจารย์เชื่อไหมเชื่อทฤษฎีแม่เหล็กทุกอันไหม ว่าถ้าเป็นพระพระรอดต้องแม่เหล็กดูดติด
มันไม่แน่หรอกเพราะว่าเออ
พระ
เนี่ย
แม่เหล็กดูดติดนะครับ นี่ อันนี้ติดแรง
ติดแรงติดเป็นพวงเลย
ครับผม
เนี่ย นี่ติดเป็นพวงเลยเนี่ย
ครับ
ติดหมด เนี่ย
ครับ
นี่ก็ติดนะ
บางคนพรหมก็ติดครับ
ครับ
บางคนผมก็ติด
บางคนผมก็ติด อาจารย์อาจารย์เลื่อนดูให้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 ดู
พระพระสุมปอก็ติด
นี่นะครับเดี๋ยวจะให้อาจารย์เลื่อนดูพระให้ดูนิดนึงครับว่ามีความสวยงดงามยังไงนะครับ นี่ครับทางช่องขอแนะนำนะครับว่าถ้าซื้อพระจากใครในประเทศนี้นะครับ เอาขึ้นกล้องถกเถียงกันก่อนเอาพระออกไปจากบ้านของเขานะครับ ว่ามีอะไรให้เห็นมั่ง
มวลสารต่างๆ
อาจารย์เลื่อนเลื่อนเลื่อนไล่ดูนิดนึงนะครับ หลายคนบอกว่าอาจารย์สุรพลอาจจะอธิบาย คือดูอายุบ้างนะครับคนคนคนอายุขนาดนี้จะอธิบายคือได้ได้ได้ดูพระของอาจารย์สุรพลเป็นบุญตาแล้วนะครับนี่เนื้อเนื้อของอาจารย์สุรพลเป็นเนื้อลักษณะนี้นะครับ จะให้อาจารย์สุรพลอธิบายเหมือนคนทั่วไป คนหนุ่มๆนี่ซุ่มคนละคนละแนวกันนะครับ อาจารย์ เอฟ ซี ทำไมไม่ถอย เอฟ ซี อาจารย์สุรพลทำไมไม่ถอย
ก็ เราเราบอกพระแท้ให้เขาให้เขารู้ไง
ครับ
เราไม่ได้บอกพระแก้เขารู้นี่
ครับ
เราก็เตือนทุกคน อย่าไปเชื่อเสียมากนะ เสี้ยนส่วนใหญ่ ต้มหมูคนทั้งนั้นแหละ
เทียนต้ม
อ่ะ อย่างสมมุตินะนะ
ครับ
เอาผมเปรียบพระรอดดีแล้วกัน
ครับ
เอาพระรอดแท้ๆเนี่ยมันเยอะเกินไปใช่ไหม
ครับ
ขายไม่ได้ราคา
ครับ
มันก็ทำให้เหลือน้อย <laughs> ทำใหม่
ทำไมให้เหลือน้อย
ให้ให้เหลือน้อย แล้วจะต้องไปพิมพ์ของเขาถึงจะ
แท้
ราคาแพง
ครับ
ถึงจะแท้
ครับ
ครับ
ของแท้มันจะเก๊หมดนะ
ครับถูกต้องครับ
ของแท้ตีเก๊แล้วก็เอาของตัวเองเล่นเป็นแท้
เป็นเป็นของแท้ใช่
ถูกต้องครับ
นั่นแหละ นิสัยเซียน
ครับ
แล้วไอ้ทุกคนที่บอกรวยโอ้โหมหาศาลกับต้มหมูเขากินทั้งนั้นแหละ
ครับ
บางคนอายุยัง มันเป็นเซียนตั้งแต่อยู่ในท้องพ่อท้องแม่มันมั้ง
ครับ
อายุไม่ถึงสามสิบมันก็เป็นเซียนแล้ว
ครับ
แล้วคนก็เชื่อ
ครับ
คนจะพระด้วยหู แล้วบางคนบอกก็ซื้อพระองค์หนึ่งเป็นสี่สิบล้าน ผมบอกตั้งแต่ผมเล่นพระมาตั้ง หกเจ็ดสิบปีนี่ผมยังไม่เคยเจอเซียนหัวควยที่ไหนที่มันซื้อพระองค์หนึ่งสิบล้านเลย
ครับ
แม่งซื้อพระองค์หนึ่งเอ่อสองหมื่นสามหมื่นก็เยอะตายหาแล้ว
ครับ
แล้วพระแท้เขาก็ไปตีเขาเกแล้วก็ให้คนตามไปซื้อเอาขอซื้อถูกๆเอาไว้ศึกษา
เอาไว้ศึกษา ตีพระเขาเก๊แล้วเอาไว้ศึกษา
เอาไว้ศึกษา อย่างนี้ก็มี
ครับ
ตัวผมเองโดนเองเลย
เอายังไงครับอาจารย์เล่าให้ฟังนิดนึง
ก็ เรารู้แล้วว่ามันของแท้จะไปไปลองไง เขาจะไปไปลองว่าแต่ละแต่ละซุ้มมัน มันดูพระเก่งแค่ไหนไง ปรากฏว่า พอซุ้มแรกซุ้มสอง ซุ้มสามมาตกตีของเราเก๊หมดแล้ว
ครับ
ทีนี้แม่งทั้งตลาดเก๊หมดอ่ะ
อาจารย์วางก่อนครับ เดี๋ยวค่อยค่อยค่อยรับครับ รับเปิดปิดเปิดรับก่อนอาจารย์ นี่แหละครับ กดกดวาง อ่า นี่
เสร็จแล้วเขาก็ตีเก๊ใช่ไหม ผมก็เดินออกมา มันก็มีเด็กวิ่งตามมาบอกพี่พี่พระองค์ที่ เสียงตีเก๊เนี่ยพี่ขายไหม ถามว่าจะซื้อมันส้นตีนอะไร
อ่า
แล้วมันเป็นพระเก๊อะ <laughs> ก็บอกเขาจะซื้อไว้ศึกษา
อ่า อ่า
กูไม่เคยเจอคนโง่แบบมึงเลย ซื้อพระเก๊มาศึกษา
อ่า
มีแต่คนซื้อพระแท้ศึกษา
ครับ
มึงนึกว่ากูโง่เหรอกูไม่ได้โง่หรอก
ครับ
กูอยากรู้ว่าพวกมึงส่งสัญญาณไงกูยังไม่รู้เลยพวกมึงส่งสัญญาณกันยังไง
อ่า
ว่ามึงมันถึงจะทุกคนบอกว่าไม่ใช่ แล้วให้มึงตามเอา
ครับ
เฮ้ยไอ้บ้า ถ้ากูแท้มึงบอกตีเก๊กูรู้แล้ว
อ่า
เพราะฉะนั้น มึงอย่าเอาเลยเอ็งเอ็งจะเอาไปทำประหลัดฉีกอะไร พระเก๊ <laughs> มึงบอกพระเก๊มึงซื้อไปทำไม นี่ขอโทษนะที่ผม อาจจะพูดจาหยาบคายไปหน่อย
ปลัดขิกไม่หยาบ
<laughs>
นี่นะครับ ก็อาจารย์ ซื้อพระกุเยอะๆจากที่ไหนบ้างส่วนใหญ่
โอ้แทบทุกตัวผมซื้อเยอะ
ครับ
เยอะมาก ก็ เงินมันมีเยอะมากครับ เมื่อก่อนเนี่ยตอนท่านไอพี่ อยู่จะเผาค้าของฝรั่งมันมีเยอะ
ครับ
ถ้าไม่มีเงินไม่มีปัญญาเช่าพระเยอะขนาดนี้หรอก ทุกกุทุก ทุกอาจารย์ อย่างน้อยผมก็ต้องเป็นร้อยเป็นพันนะ
ครับ ครับ
ถ้าเขาดีนะจับแล้วมันมีพลังมีพลานุภาพ แล้วก็ถ้าไม่มีนะ องค์เดียวก็ไม่เอา ขี้เกียจ เอามาปนกันนั้นเรามานั่งเสียเวลา
ครับ เดี๋ยวเราจะมาเล่าอาจารย์แต่ก่อนเขาลองพระกันยังไง เขาลองพระกันยังไง
อ๋อเมื่อก่อนนี้ลองมันมีหลายวิธี ลองกับปลาช่อนก็ได้
อ่า ปลาช่อนนี่ถ้าอ่า
ลองกับนก นกกระทาก็ได้
อ่า
ปลาช่อนเนี่ย ผมก็จะเอา พวกพระพิจิตรไม่เข้าเมานะ
ครับ
ใส่ปากแล้วฟัน มีดก็เด้งนะ ไม่เข้านะ
ปล่อยปลาไหมหรือกินปลาต่อ
ไอ้
ไอปลาตัวนั้นกินไหม
จำไม่ได้แล้วดูแต่ว่าฟันไม่เข้า
เออเอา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 พระพิจิตรเนี่ยใส่ไปในปากฟันไม่เข้า
ใช่ ฟันไม่เข้า
อ่า
แล้วเสร็จแล้วก็เอาเอา เอาพระของ ครูบาสมิงน้อยนะ
ครับ
วัดดาวคะนองอ่ะ ไปผูกคอนกกระทา
ครับ
แล้วก็ยิง ยิงออกครับแต่ไม่เข้า
ยิงออก
ยิงออก ปูดเลยตัวนกนะเนื้อปูดขึ้นมาเลย
ครับ
แต่ไม่เข้า
เอามีการจับพลังกันไหมอาจารย์
หมายถึง
จับพุทธคุณ
เมื่อไหร่
ไม่ยุคอาจารย์อ่ะ
อ๋อมีสิครับถ้าไม่มี เราจะรู้ได้ไงพระมี
คนคนคนจับพลังนี้เกิดขึ้นตอนไหนอาจารย์
อ๋อมันนานแล้วแต่ทีนี้ คนที่จับพลังเขา เขาไม่อยากอวดหรอก
ครับ
เดี๋ยวเขาจะว่าหาว่าบ้า
<laughs> ทุกวันนี้ยังมีคนหาว่าบ้าอยู่
มี
อ้าวก็
มี
แล้วแต่คนเชื่อนะ
ครับ
เออไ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 อใครอย่างเงี้ยเงี้ยผมว่าบ้า
อืม
ครับ
นะเพราะว่า
ครับ
มันไม่ใช่อ่ะ เพราะที่มาที่ผมนี่นะมาลองดู พระเหนียวก็ขึ้นอย่างนี้ เมตตาก็ขึ้นอย่างนี้ เออแคล้วคลาดก็ขึ้นอย่างนี้มันใช่ที่ไหน
ครับ
มันคาถาคนละบทกัน <laughs> ถูกไหมเอาแคล้วคลาดมันก็อย่างหนึ่งเมตตาก็อย่างหนึ่งเหนียวก็อย่างหนึ่ง
ครับ ครับ
อ้าวแล้วมันจะขึ้นเหมือนกันหมดได้ยังไง
ครับ อาจารย์ก็อาจารย์ก็จับพลังได้
อย่าไปโม้เลยอย่าไปคุย <laughs> เอาว่า
อาจารย์อาจารย์อาจารย์ใช้วิธีคุยกับพระ
ใช่ครับ
สื่อกับพระ
ใช่
เขาก็ว่าอาจารย์บ้าเหมือนกันแหละ
ก็นั่นแหละก็ว่า
อ่าต่างต่างคน ต่างต่างคนต่างบอกว่า
บ้า
บ้าทั้งคู่
อืม
แต่จริงๆแล้วต้องการหาค้นหาพุทธคุณ
อ่าผมถามแค่นี้ก่อน ทุกคนนะ ที่ดูคลิปอยู่ทุกปัจจุบันเนี่ยนะ ท่านเช่าพระไปเพื่ออะไร
ครับ
ในเมื่อ พระแพงๆคุณก็เช่า ทำไมคุณถึงเชื่อว่า มันแพงแล้วคุณถึงเช่าล่ะ
ครับ
เพราะว่าพระองค์นั้น สามารถคุ้มครองตัวคุณได้ใช่ไหม
ครับ
อย่างหลวงพ่อไป อย่างเงี้ย ใครห้อยโดนยิงก็ไม่เข้าเงี้ย ทำไมเขาถึงซื้อกันองค์ละเป็นสิบล้านอ่ะ
ครับ
องค์ละเป็นหลายหลายล้านอ่ะ เพื่ออะไรเพื่อพุทธคุณ ถูกไหมแต่ถ้าไม่ต้องพุทธคุณนะคุณไปท่าพระจันทร์นะองค์ละบาทสองบาท
ครับ
ห้าบาทสิบบาทคุณไปห้อยเลย
อืม
คุณโดนไม้จิ้มฟันแทงก็ตายแล้ว
นี่นะครับ อาจารย์วันก่อนผมไปเจอเซียนคนคนหนึ่งเขาบอกว่า พระสมมติพระนี่ปลอม ไปหามาให้หน่อย แล้วไปทำมาให้หน่อย ทำไม่ได้หาไม่ได้ <laughs> คือไอ้คำว่าปลอมนี่ใครๆก็พูดได้นะครับ ไอ้ความว่าแท้มาตรฐานสากลก็ใครๆก็พูดได้ แต่กล้าขึ้นกล้องพิสูจน์ให้เห็นอย่างนี้หรือเปล่านะครับ นี่ทางช่องจะพยายามพิสูจน์ให้ทุกคนนะครับ คือเพื่อที่จะเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็อาจารย์บอกงานประกวดพระของอาจารย์นะครับ ไปกันไวหน่อยนะครับ จะได้กลับไว ถ้าเกินชั่วโมงหนึ่งก็คิดชั่วโมงละเท่าไหร่ วางไว้นะ
ที่อีกที่อีกชั่วโมงนึงสองพันกว่าหรือสามพันกว่าเนี่ย
ครับ
เขาว่ากันเป็นชั่วโมงนะ
เขาว่ากันเป็นชั่วโมงนะครับ ก็เจอกันวันที่ สิบเจ็ด มีนาคมห้องสแตมป์ทองบริษัทไปรษณีย์ไทยนะครับ ครับ สวัสดีครับ